สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สี อาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมถือว่าเป็นมวยไทย7สีอัปเดตล่าสุด เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพราง ซ้อมที่ไหนใครพามาเบอร์เรทต่อรองล่าสุดเป็นยังไง เบอร์เรทเนี่ยได้จากเพจภาณุพงษ์เจริญศรีนะเพจภาณุพงษ์เจริญศรีส่งเบอร์เรทมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยนะหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่คู่หนึ่งมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม ใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาเจอกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง วันนี้ใจเพชรต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะใจเพชรมา134ขณะที่กอไผ่มา135เคยแพ้ชนะกันมาเป็นกอไผ่แพ้ที่เวทีราชดำเนินนะใจเพชรเนี่ย19จากสงขลาขณะที่กอไผ่22จากเชียงใหม่ ซ้าย ก็ต้องใจเพชรขณะที่ขวากอไผ่ เลดเปิดหน้าเลดเปิดใจเพชรต่อ 3-2 มวยคู่นี้ใจเพชรเนี่ยครบเครื่อง ในเหนียวแน่นนะในอาชีพนอกนี่มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย ส่วนในแกร่งทั่วแผ่นเสียน้องพามานะ ตะเภาทองพามาวันนี้ส่วนกอไผ่วันนี้ กิ่งไผ่กอสักลำพูนพามาซ้อมอยู่กองทัพภาคที่ 3เป็นมวยขวาแข้งขวาดี หมัดขวาดี วันนี้ได้น้ำหนัก1ปอนด์เบอร์เรทต่อใจเพชร 3-2 มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ใจเพชร วันนี้ชอบไปที่เข่าในอาชีพนะชอบไปที่ อาวุธมวยทางซ้ายดูว่าได้เปรียบยิ่งเป็นมวยในด้วยเกาะเกี่ยววันนี้เบียดชนเบียดชน จะเบียดเฉือนชนะ ก็ไผ่สอยิ่งเจริญการช่างวันนี้ชกกลางวัน FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์118เจอท็อปกันกอการลวก118ก้องสุรินทร์20จากสังขะสุรินทร์นะ ขณะที่ท็อปกัน22จากโคราช ก้องสุรินทร์เมื่อเช้าเนี่ย มา 118.4 ลด 0.4 ลดน้ำหนักเหลือ 117.8 ซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์ เทรนเนอร์อ้วนพามานะพี่อ้วนพามา ขณะที่ท็อปกันกอการลวกเนี่ย เมื่อเช้ามา 119.8 ลดน้ำหนักปอยแรกเหลือ 118.4 ลดน้ำหนักอีกทีเหลือ 118.2 และไปลดอีกทีก็ผ่าน ซ้ายด้วยกันทั้งคู่ มวยคู่นี้ซ้ายด้วยกันทั้งคู่เตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธใกล้เคียงกันมากๆแต่ปัญหาของท็อปกันคือ วันนี้ชกกลางวันมองว่าตึงมากๆชกกลางวันนั้นชกคู่2ด้วย วันนี้ยืนเทียบสัดส่วนก้องสุรินทร์ตัวใหญ่กว่ามากเลย วันนี้ก้องสุรินทร์ได้ลอย เบอร์เรทเปิดเสมอท็อปกันมวยคู่นี้วันนี้ขยับใหม่เลย วันนี้หงแดงให้รองไปที่ก้องสุรินทร์นะ ให้รองไปที่มวยเจ้าถิ่นรองไปที่ก้องสุรินทร์วันนี้สรีระรูปร่างดีมากใหญ่ลอย คู่ต่อสู้หงแดงมองว่าลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะ วันนี้ก้องสุรินทร์จะเบียดเฉือนชนะท็อปกันกอการลวกเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตาม มาที่รองคู่เอกนะ รองคู่เอกไผ่แดงกอการลวกหรือ มังกรเพชรสกสุไหงยิม เจอกับรุ่งแสงตะวันสภาราช137มังกรเพชรมาตามพิกัดนะมา137ขณะที่รุ่งแสงตะวัน มา138เกิน1ทำการลดน้ำหนักนะทำการลดน้ำหนักลดไปลดมาโอ้โหรุ่งแสงตะวันลดวันนี้อากาศร้อน ร้อนมากๆลดไปลดมาขาดนะลดได้136มองวันนี้รุ่งแสงตะวันดูว่าใหญ่กว่านะได้ใหญ่ได้ลอยได้เวทได้พิกัด วันนี้ มังไผ่แดงเนี่ยครบเครื่องนะขวาแข้งขวาหมัดขวาซ้ายหน้าดี ชกประจำศึกวันทรงชัยขณะที่รุ่งแสงตะวันชกประจำมวยไทย7สี วันนี้ต่อยคู่3ฟอร์มภูทรเนี่ย5ไฟไร้พ่ายนะรุ่งแสงตะวัน วันนี้ได้คุยกับอาจารย์บุญชอบมาฟอร์มภูทร5ฟอร์มหลังหนีไร้พ่ายถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีมากๆวันนี้อาจารย์บุญชอบค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวแสงตะวันนะเรทเปิดมังกรเพชรหรือไผ่แดงต่อ 5-4 วันนี้ให้รองไปที่รุ่งแสงตะวันสภาราช ซ้ายนะมวยซ้ายเข่าในอาชีพผันตัวเองมาเป็นมวยครบเครื่องวันนี้มาสู้หงแดงการันตีวันนี้มาสู้อาจารย์บุญชอบพร้อมทีมงานวันนี้มองว่ารุ่งแสงตะวันมาสู้วันนี้เรทเปิดมังกรแดงต่อไผ่แดงต่อ 5-4 นะวันนี้ให้รองไปที่รุ่งแสงตะวันสภาราชมาที่คู่5 คู่5ชิงแชมป์ว่าง118ช่อง7วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนเจอโยคิรีทีเอ็นมวยไทยวันชัยน้อยเนี่ยซ้อมอยู่ศิษย์สารวัตรเสือนะ ขณะที่โยคิรีซ้อมอยู่ทีเอ็นมวยไทยโยคิรีมา 118.8 ลด 0.8 ขณะที่วันชัยน้อยมา 117.6 ต่ำกว่าพิกัด 0.6 เลทเปิดวันชัยน้อยต่อ 3-2 น้องน้อยทีเอ็นมวยไทยบอกว่ามวยคู่นี้รองทุกราคา รองหยกคีรีทุกราคาวันชัยน้อยเป็นต่อ5 3 2 รอง 3-2 ต่อ 11-8 รอง 11-8 ต่อ 5-4 รอง 5-4 โอ้โหวันนี้ นุ่มนิ่มฉ่ำเบอร์นะลูกศิษย์ลูกสาวของนกน้อยเทียนมวยไทยบอกว่าวันนี้รองทุกราคา มวยคู่นี้มุมมองของหงแดงมองว่าเปียดคู่ขี้นะวันนี้ทั้งคู่จะต้องมีทีเด็ดออกมาสู้กัน วันนี้วันชัยน้อย ในไม่เล่นในห้ามเล่นเด็ดขาดขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามาถีบวางแข้งถีบวางแก้วพริ้วนะเราเป็นมวยสายพริ้วห้ามปะทะขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเกาะเกี่ยวขวางหน้าแทงสับศอก ขณะที่หยกคีรีเหมือนกันหยกคีรีวันนี้นอกยิ้มไม่ได้ซ้ายของ วันชัยน้อยของเขานี่แน่นอนจริงๆวันนี้นะวันนี้ หยกคีรีจะต้อง นอกยืนยิ้มไม่ได้จะต้องเดินเบียดเดินลุยขณะที่เดินเบียดเดินลุยต้องมีอาวุธนำนะ วันนี้ถ้าทำได้ หยกคีรีก็มีโอกาสเป็นแชมป์มวยไทย7สีรุ่น118ปอนด์เหมือนกัน มวยคู่นี้บอกว่า 50-50 แต่ ในมุมมองของ commentator นะมันจำเป็นต้องออกทัศนะ วันนี้หงแดงออกไปก่อนนะออกไปที่วันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อย วันนี้หงแดงมองว่า จังหวะจะโคนสเต็ปอาวุธฝีมือดูดีกว่าเคยชนะเมื่อตอนวัยเด็กนะ เลทเปิดวันชัยน้อยต่อ 3-2 ให้ต่อไปที่วันชัยน้อย FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เมื่อเช้าเนี่ยบรรยากาศการชั่งน้ำหนักที่ช่อง 7 ขอบอกเป็นบรรยากาศที่ดูดีมากๆเป็นบรรยากาศที่ไม่เห็นมานานแล้ว วันนี้หงแดงมีบรรยากาศเนี่ยดูเมื่อเช้าเนี่ย บรรยากาศการชั่งน้ำหนักนักมวยวิ่งลดน้ำหนักอุณหภูมิค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควร ดูทีมงาน พี่นกน้อยวันนี้พร้อมมากๆดูหน้าตาช่างพี่แมน พี่นพคนขานน้ำหนักโอ้วันนี้พร้อม นี่คือมวยไทยเจ็ดสีที่ค่อนข้างคึกคักมาก 5 พฤษภาคมอัปเดตล่าสุดมาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ใจเพชรศูนย์กีฬา ท่าเสาวันนี้ชอบไปที่มวยซ้ายเข่าในอาชีพวันนี้จะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าโอเคต่อน้ำหนัก1ปอนด์เบอร์เลทเปิดต่อ 3-2 วันนี้ให้ต่อไปที่ใจเพชร ชอบ2วันนี้พลิกใหม่เลยกลับมาชอบที่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์วันนี้ชอบมวยตัวใหญ่นะมองว่าก้องสุรินทร์นี่ตัวใหญ่มากๆวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะท็อปกันก่อการลวกมองว่าการลดน้ำหนักวันนี้ลดเยอะมากๆลด 1.8 หงแดงมองว่าตึง นะหงแดงมองว่าตึงวันนี้เบียดบทเบียดบท ก้องสุรินทร์จะเบียดเฉือนชนะท็อปกันก่อการลวกสนุกส่วนชอบ3หงแดงให้รองไปที่รุ่งแสงตะวันสภาราช วันนี้มองว่ารุ่งแสงตะวันมาได้พิกัดได้เวทได้ความพร้อม5ฟอร์มล่าสุดที่ภูคอนเนี่ยไร้พ่ายวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะไผ่แดง หรือมังกรเพชรกอการลวก เบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่วันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อย วันนี้มองว่าเร็วกว่าซ้ายได้เปรียบอาวุธมวยสเต็ป การออกอาวุธเข้าออกมองว่ารวดเร็วกว่าวันนี้ ถ้าไม่เหี่ยวปลายจะซิลแชมป์118ช่อง7ไปครอง นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่5พฤษภาคมอัปเดตล่าสุดถ้า FC ต้องการข้อมูลมวยอัปเดตล่าสุดนี่เลย ไลฟ์สดมวยทางตรงวันอาทิตย์นะประมาณ 11 โมง 11 โมงเนี่ยหงแดงจะไลฟ์สดนะถือว่าเป็นข้อมูลทางตรงทั้ง PPTV 36 มวยไทย7สีวันนั้นมาพร้อมเบอร์เรท ความเคลื่อนไหวอัปเดตล่าสุด FC สามารถนำข้อมูลตัวนี้ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลยถือว่าเป็นข้อมูลทางตรง ที่ไม่เป็นสองรองใครวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันหงแดงขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนอย่าลืมอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าตัวไหนอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเข้าถูกบังเอาสองข้างวันนี้เวลาหมดขอลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่งก่อนชกไลฟ์สดข้อมูลทางตรงนะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ